ผู้ชมคะความคืบหน้าคดีระเบิด 7 จังหวัดในภาคใต้นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลตั้งหลักมากขึ้น เพราะว่าไม่มีการด่วนสรุปว่ามูลเหตุจูงใจของการก่อเหตุเป็นเพราะอะไรกันแน่ รวมถึงไม่ได้มีการบอกว่าผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังเป็นใครค่ะ หลังจากนั้นก็มีการเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาต่างๆ นานาค่ะ เรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันแบบฝุ่นตลบเลย นาทีนี้นะคะคุณผู้ชมประเด็นสอบสวนของตำรวจยังมุ่งไปที่ 4 ประเด็นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับประเด็นสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ประเด็นที่ 1 ค่ะ คือกลุ่มการเมืองที่ต่อต้านรัฐบาล กลุ่มนี้นะคะจะเป็นการก่อเหตุเพื่อหวังผลทางการเมืองค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มก่อความไม่สงบชายแดนใต้ค่ะ เป็นการขยายพื้นที่ปฏิบัติการ โดยเฉพาะกลุ่ม BRN นะคะที่มีนักวิเคราะห์ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยออกมาพูดถึงกันเยอะทีเดียว กลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มที่เสียผลประโยชน์จากนโยบายของรัฐ ก็เหมือนที่เคยก่อเหตุที่สี่แยกราชประสงค์เมื่อปีที่แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ออกมาระบุว่าเป็นกลุ่มที่เกิดจากกระบวนการค้ามนุษย์เสียผลประโยชน์นั่นเอง กลุ่มสุดท้ายค่ะเป็นกลุ่มก่อการร้ายข้ามชาตินะคะ อย่างเช่นกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า IS นั่นเองค่ะ แต่คุณผู้ชมคะเรื่องราวน้ำหนักของทั้ง 4 ประเด็นนี้จะมุ่งไปที่ประเด็นไหนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ